สวัสดีครับผมช่างอ้นนะครับวันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่าตัว Good Sim นะครับที่ขายไปนะครับ ตัวนี้ นะครับณปัจจุบันนะครับวันนี้วันที่ 23 นะครับเดือน 8 2563 นะครับสามารถใช้ได้กับ iOS 13.6.1 นะครับตัวล่าสุดเลย ซึ่งเป็นตัวที่ขายดีมากๆนะครับตัวนี้รองรับ iPhone 6s iPhone 6s Plus นะครับ iPhone 7 7 Plus 8 แล้วก็ 8 Plus iPhone X นะครับแล้วก็ iPhone XS นะครับเดี๋ยวรายละเอียดผมทิ้งไว้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับเป็นตัวนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งค่ากันนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับตัวนี้เป็นเครื่องอเมริกานะครับ สาธิตให้ดูนะครับ เป็นเครื่องอเมริกา เวลาใส่ซิมไทยเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเอาออกอีกทีนึงนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ซิมประกบนะครับ ตัวนี้เป็นซิม AIS นะครับใส่เข้าไป นะครับมันจะบอกว่าซิมไม่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ต่อ Wi-Fi ไว้ด้วยนะครับ อาจจะเด้งเข้าหน้าสวัสดีนะครับiOs 13.6.1 นะครับ จะขึ้นว่าซิมไม่ถูกต้องนะครับ แบบนี้สามารถแก้ไขได้ด้วย Good Sim นะครับเครื่องล็อกประเทศไทยนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัว iOS ก่อนนะครับ Jenny Service Unlock นะครับเวอร์ชัน 13.6.1 นะครับตัวนี้เป็นเครื่องอเมริกานะครับโมเดล LL นะครับโมเดลไทยก็สามารถปลดล็อกได้นะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ Good Sim นะครับ ตัวนี้ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ นะครับใส่เข้าไปข้างล่างนะครับ แบบนี้ ประกบเข้าไป นะครับอย่าลืมต่อ Wi-Fi ไว้ด้วยนะครับแล้วก็เครื่องใครที่เป็น iOS ต่ำกว่านี้นะครับให้อัปเดตเป็น 13.6.1 นะครับ ที่ปัจจุบันนะครับ ใส่เข้าไป ตัวเครื่องจะเด้งเข้าหน้านี้นะครับ Jenny Service Unlock นะครับกดที่ Edit ICCID นะครับ ตัวเลขตัวนี้ผมทำการเซตเข้าไปในระบบตัวซิมให้แล้ว ไม่ต้องกรอกนะครับกดส่ง หรือถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงก็มีตัวเลขใหม่ให้นะครับหัวข้อนี้สำคัญมากนะครับกดหัวข้อที่7นะครับ กดตอบรับ เสร็จแล้วเอาเข็มจิ้มซิมนะครับ ออก1ครั้ง นะครับ แล้วกดเข้าไปใหม่ แล้วกดปลดล็อกเครื่องนะครับ กดดำเนินการต่อ รอสักครู่นะครับ สัญญาณ AIS ขึ้นแล้วนะครับ มาแล้ว ซิมนี้ไม่มีเงินนะครับ ปิด Wi-Fi เช็คดู ตัว AIS 4G ขึ้นแล้วนะครับ สามารถใช้งานโทรเข้าโทรออกได้ปกตินะครับ รับข้อความ SMS ได้ปกตินะครับ ใช้ได้ทุกซิม เอาซิม ดีแทค มาใส่ก็ได้ AIS ก็ได้ ทรูมูฟ ก็ได้นะครับ วิธีการเซตก็จะประมาณนี้ นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สามารถ แอดไลน์ด้านใต้นี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ตัวไลน์ไว้ให้นะครับ หรือโทร 088-1150797 099-8877567 นะครับ หรือลูกค้ามาใส่ที่ร้านได้นะครับ ร้าน Jenny Service อยู่ที่รามคำแหงซอย 24 นะครับ เปิดบริการ 10:30 นถึง 1 ทุ่ม หยุดทุกวันศุกร์นะครับ โอเค คลิปวิดีโอนะครับ ผม ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ